สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาพบกับอาจารย์พีชบ้านสวนอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม
วันนี้ผมจะพามาดูผักหวานป่า
ครับ
ใช่ไหมครับนี่
ครับผม
ว่าทำไมใบมันใหญ่ขนาดนี้ นึกว่าเห็นเขาเก็บขายใบเล็กนิดเดียว
เนี่ย เทียบกับฝ่ามือดูครับผม
ครับ
ลองซูมดูนะครับ
แล้วเขาจะกินได้ตอนไหนครับนี่ ยอดขนาดไหน
จริงๆเนี่ยนะครับจะยอดประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆต้องมีเทคนิคการทำยอดอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ อันนี้เราเลี้ยงต้นให้ได้ก่อนเนี้ย
ใช่ครับ ตอนนี้ก็คือเลี้ยงต้นให้รากเขาแข็งแรงก่อน เพื่อให้ สามารถดูด พวกธาตุอาหารได้ดี แล้วก็ให้ลำต้น แล้วก็เราจะจัดทรงต้นก่อนนะฮะ
ครับ
ทีนี้เราค่อยทำยอดนะครับ
อันนี้ปลูกจากอะไรครับดิ
อันนี้เป็นกิ่งตอนครับผม
เทคนิค อ๋อ กิ่งตอน
เป็นพันธุ์ผักหวานป่า สีเหลืองนะครับ ใบยอดเหลืองนะครับ
ครับ
ครับ
มันจะมีเหลืองเหลืองกับเขียวเนาะ
ใช่ครับ ตัวเขียวนี่ ใบเขา ค่อนข้างจะยอดเขาค่อนข้างจะเล็กนิดหน่อย แล้วก็ในเรื่องของสีสันนะครับเวลาเราไปวางขายวางอะไรสีทองมันจะดู
ครับ ดูน่ากินนะ
น่ากินดูน่าซื้อมากกว่าครับผม
ต้นนี้กี่ปีแล้วครับนี่
น่าจะประมาณ2 ปีครับผม
อ๋อ2 ปี แต่ผมมารอบก่อนมัน ไม่ไปไหนมาไหนแล้วรอบนี้งามขึ้นมากเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือ เนี่ยครับ เรามี2-3อย่างที่เราทำก็คือเราตัดต้น เนี่ยครับเราตัดต้นมะม่วง
อืม
ตัดต้นที่เป็นร่มออกนะครับ ก็จะมีพวกต้นมะพร้าวพวกมะม่วงนะครับ ตรงนี้ เดิมทีมันจะเป็นร่มเป็นได้รับแสงน้อยนะครับ
อืม
มันก็เลยทำให้ ต้นผักหวานไม่โตนะครับ
แสดงว่า ร่มเงานี่เป็นปัจจัย อย่างมากใช่ไหมสำหรับอาจารย์ที่ปลูกดูนี่
คือตอนแรกมันแทบไม่มีแสงเลย
อ๋อมันมืดเกิน
แสงแค่ 5-10% เท่านั้นนะครับคือร่มเงาตลอดทั้งวันก็ไม่ดีนะฮะ
ครับ ครับครับ
ครับ อย่างที่สองที่เราทำก็คือเรามาปลูก พืชพี่เลี้ยง
เพื่ออะไรนะครับ
นะครับ พืชพี่เลี้ยงตัวนี้จะเป็นต้นแคนะครับ กับต้น เป็นมะขามเทศ
ครับผม
นะครับ ตัวผักหวานตัว ต้นแคเนี่ยผมจะเรียกว่าเป็นพืชพี่เลี้ยง
ครับ
ส่วน ต้น มะขามเทศเราเรียกว่าปู่ย่าเลี้ยงตัวนี้ เพราะเขาจะมีอายุยืนยาวกว่านะครับแต่เทียบลักษณะการเจริญเติบโต
อืม อ๋อครับครับ
เขาจะเติบโตช้ากว่าต้นแค นะครับ
แค่นี่ 3 ปี4 ปีใช่ไหมอายุหมด
ครับ 2-3 ปีก็จะเริ่มโตแล้วก็เริ่มตายแล้วนะครับ
ครับ ครับอ๋อ
ครับ ก็เลยพอตัวนี้มันตายผมก็จะ ใช้ตัวนี้แทนนะครับซึ่งก็จะเป็น
ครับผม
พืชตระกูลถั่วที่สามารถตรึงไนโตรเจนได้ดีเช่นกันนะครับ
อืมเทคนิคนี้น่าสนใจ
ครับผม แล้วก็อย่างที่สามก็คือ เราใช้ปุ๋ยคอกครับบำรุงดินนะครับ อย่างเงี้ยที่เราใช้เนี่ยก็เป็นพวกปุ๋ยขี้วัวขี้อะไรนะครับ ที่เราใส่
ถ้าเคมีไหวไหมครับ
ก็
เคยลองไหมเคยลองเปรียบเทียบไหม
เคมีก็ใส่ได้แต่ใส่น้อยนะครับ ไม่ใส่เยอะไม่ได้ครับผม
มันจะตายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อก็นี่ ก็
แล้วก็ทำให้ดินแข็งด้วย
สรุปว่าเน้นปุ๋ยอินทรีย์เนาะ
ถ้าให้ดีคือต้องเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนี่ยนะครับ
ครับผม
เน้นสัก 2-3 เดือนครั้ง หรือปีละ 2-3 ครั้งนะครับ เพื่อให้ ดินเขาร่วนแล้วก็รากของพืชสามารถชอนชัยได้ดีครับผม
ยังไงผมก็จะให้ ลิงก์แนะนำช่องอาจารย์พีชนะครับพิรดาชาแนลเผื่อเพื่อนๆอยากจะไปสอบถามก็
ครับ
ไปติดตามช่องอาจารย์แล้วก็ติดสอบถามได้โดยตรงเลยนะครับ
ฝากช่องด้วยนะครับพิรดาชาแนลสถานีเกษตรออนไลน์นะครับ
ครับขอบคุณอาจารย์พีชมากครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ